ข้างหน้าเราเป็นสถานีลาดพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นสถานีต้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแต่เปิดหลังสุดนะครับ เพราะว่ากลางปีหน้านะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็จะเริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับ ซึ่งจะเริ่มจากสถานีภาวนานะครับ จนถึงสถานีสำโรง สถานีภาวนาก็อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วครับ และก็จะมีเสาทางลงนะครับ นั่นแหละครับ ที่เป็นเสาโครงเหล็กนะครับ ซึ่งจะเป็นทางขึ้นลงรถไฟฟ้าสายนี้นะครับ ซึ่งสถานีภาวนาเนี่ยครับ ก็จะเป็นสถานีเริ่มต้นของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่จะเปิดใช้กลางปีหน้านะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นการเปิดใช้ในเฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็เฟสสองก็จะใช้ไปจนถึงสถานีลาดพร้าวที่ตรงแยกรัชดานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตรงสถานีลาดพร้าวทำไมถึงต้องเปิดหลังสุดนะครับ มีเหตุผลใดนะครับ ซึ่งแต่เดิมแล้วรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยครับ ก็มีแผนว่าจะเปิดใช้สิ้นปีนี้ครับ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดและความล่าช้าในบางจุดนะครับ ก็เลยทำให้การก่อสร้างล่าช้าไปนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนแผนในการเปิดเป็นกลางปีหน้านะครับ ซึ่งเราจะเห็นตามข่าวนะครับว่ามีการทดลองวิ่งบนรางจริงแล้วนะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ แถวแถวศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเขาก็จะทดลองใช้จนถึงวันเปิดใช้จริงนะครับ เพื่อดูความเสถียรภาพของรถไฟสายสีเหลืองนะครับ ว่าวิ่งบนรางแล้วจะใช้ความเร็วได้คงที่หรือเปล่า หรือต้องปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ข้างหน้าเราก็เป็นวัสดุนะครับ ที่เขารอการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินไปตรงแยกรัชดานะครับ กล้องจะสั่นหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ความคืบหน้าช่วงจากสถานีภาวนาจนถึงแยกรัชดานะครับ การก่อสร้างก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งปีหน้าก็จะเปิดใช้นะครับ กลางปีก็จะเปิดจากสถานีภาวนาจนถึงสำโรงนะครับ และปลายปีก็จะเปิดจากภาวนาจนถึงแยกรัชดาเลยนะครับ และอนาคตนะครับก็จะมีการสร้างต่อไปจนถึงรัชโยธินนะครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ซึ่งเรียกว่า รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าหลายเส้นทางเลยนะครับ ถ้านับเริ่มต้นก็จากแยกรัชดานะครับ ก็เชื่อมกับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ แล้วก็ผ่านลำสาลีก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ และอนาคตก็จะมีอีกสายหนึ่งที่มาเชื่อมที่แยกลำสาลีนะครับ ก็คือสายสีน้ำตาลนะครับ และยาวไปจนถึงสำโรงนะครับ ก็เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวรถไฟฟ้าบนดินนะครับ และอนาคตนะครับ ก็จะมีการสร้างส่วนต่อขยายไปจนถึง แยกรัชโยธินนะครับ เพื่อเชื่อมกับรถไฟฟ้าบนดิน สายสีเขียวเช่นกันนะครับ ดูสิครับเนี่ยครับ สายไฟระโยงระยางนะครับ กรุงเทพนะครับ สายไฟมากจริงๆเลยครับ เสานี้ก็ไม่ว่าง เสานู้นก็ไม่ว่างครับ เพราะสายไฟเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง จุดที่เขาวางราง ตอนนี้วางได้มาถึงนี่แล้วนะครับ ยังเหลืออีก ที่จะไปจนถึงข้ามแยกรัชดานะครับโน่นครับข้างหน้าเลยครับ จุดที่แยกรัชดานะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะสร้างทาง รถไฟข้ามนะครับ ข้ามสะพานข้ามแยกนะครับ แล้วก็เลี้ยวไปเข้าสถานี ลาดพร้าวนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้น่าจะเป็น รางรถไฟที่เป็นคานจะข้ามตรง แยกรัชดานะครับ จะเป็นรูป ทางโค้งนะครับ เราจะเห็น คานรางเป็นโค้งๆเป็นเหล็กนะครับ ซึ่งการทำรางโค้งน่าจะทำกับเหล็กง่ายกว่าปูนนะครับ เนี่ยครับตรงแยกรัชดานะครับ เมื่อก่อนเป็นสะพานลอยรอบนะครับ แต่เขาตัดสะพานลอยออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อใช้พื้นที่การก่อสร้างนะครับ เนี่ยครับการจราจรตรงแยกรัชดานะครับ ตรงข้างหน้าที่ผมชี้นะครับ ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าวนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนจะมีไนท์พลาซ่าอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังมีหรือเปล่านะครับ เพราะเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ไม่ค่อยมาเดินกันแล้วนะครับ นอกจากจุดสำคัญสำคัญนะครับ เพราะช่วงนี้โควิดนะครับ อันตราย เนี่ยครับการจราจรตรง แยกรัชดาตรงนี้นะครับ ซึ่งแยกลาดพร้าวนี้ก็รถก็จะติดนานเหมือนกันนะครับในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ นั่งกว่าจะข้ามแยกไปได้นะครับ เนี่ยครับ นู่นข้างหน้าเรานะครับก็จะเป็นสถานีลาดพร้าวนะครับซึ่งกำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ตัวสถานีก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยครับ จุดนี้ผมยืนตรงที่อาคารจอดรถของรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดปลายทางนะครับว่าเสาก็ไปสิ้นสุดกันอยู่ ตรงไหนนะครับ วันนี้อากาศก็ร้อนนะครับร้อนมากเลยนะครับ นี่คือถนน รัชดานะครับ ข้างหน้าเราก็จะไปถึงทางแยกเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือตัวสถานีนะครับ ซึ่งสถานีนี้ก็จะเปิดใช้หลังสุดนะครับปลายปี หน้านะครับ ซึ่งเมื่อเปิดใช้ตลอดสายนะครับการเดินทางก็จะสะดวก สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เผื่อคนที่เดินทางไปทำงานที่สมุทรปราการหรือจากสมุทรปราการมาทำงานในตัวเมืองนะครับก็ใช้รถไฟฟ้าสายนี้ได้นะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยครับก็จะเริ่ม จากที่ รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีลาดพร้าวนะครับขึ้นมาก็ขึ้นมาสถานีลาดพร้าวของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ แล้วก็ต่อไป ทางถนนลาดพร้าวไปจนถึงบางกะปินะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับ ไปยาวไปทางสวนหลวงซีคอนไปทางโน้นนะครับ แล้วก็ไปถนนเทพารักษ์เข้าสำโรงนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายนี้นะครับอยู่บนสามถนนสำคัญนะครับก็คือถนนลาดพร้าว ถนนศรีนครินทร์ และถนนเทพารักษ์นะครับ ซึ่งผู้คนที่อยู่บริเวณสองข้างถนนนี้ก็สามารถใช้บริการได้ ด้วยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในปีหน้านะครับ และส่วนต่อขยายก็จะไป ทาง ถนนรัชดานะครับไปทางจันทร์เกษมนะครับแล้วก็ไปเชื่อมที่ แยกรัชโยธินนะครับเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ นี่อนาคตของชาวกรุงนะครับ มีรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นหลายสายมากเลยนะครับการเดินทางก็จะสะดวก สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าคนที่จะมาใช้ชีวิตในกรุงเทพไม่จำเป็นต้องมีรถ ส่วนตัวก็ได้นะครับใช้ขนส่งมวลชนเนี่ยแหละครับสะดวกสบายที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งมีทั้งรถเมล์รถตู้รถไฟฟ้าบนดินใต้ดิน เยอะเลยนะครับ ถือว่าเอาแค่เงินมาอย่างเดียวก็พอนะครับก็ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายแล้วล่ะครับ เนี่ยครับคือ สถานีสุดท้ายนะครับที่จะเปิดของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองคือสถานีลาดพร้าวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ถ่ายมาตั้งแต่สถานี ภาวนานะครับและก็เดินสองข้างทางมาจนถึงสถานี ลาดพร้าวนะครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายจากฝั่งที่อาคาร จอดรถนะครับแต่ ไม่รู้จะถ่ายยังไงนะครับเพราะเขามีการก่อสร้างอยู่นะครับก็เลยเดินมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ถือว่าเป็นการพยายามจริงๆเลยนะครับร้อนก็ร้อนนะครับ แต่เพื่อที่จะได้เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมความคืบหน้ากันนะครับ ว่าตอนนี้ก็ก่อสร้างไปถึงไหนแล้วและทำไมถึงต้องเปิดหลังสุดนะครับสถานีนี้ ผมว่าน่าจะอยู่ตรงที่ทางข้ามถนน ตรงนี้นะครับที่ตรงแยกลาดพร้าวเนี่ยครับ และก็ตัวสถานี เนี่ยครับ เพราะสถานี ลาดพร้าวนะก็ก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับ ก็จะมีออปชันอะไรเยอะแยะนะครับ เราเป็นจุดที่สิ้นสุดนะครับก่อนที่จะมีการสร้างตรงต่อขยายไปจนถึงแยกรัชโยธินนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย